เฮียอะไรเนี่ยมือใครเนี่ย เฮียเอาหน้าออกจากจอแล้วนะ เกมมีเฮียอูไอ้สัส
ว้าว ว้าว holy shit man
โอ้โห อู้เฮีย
ไปเว้ยไปเว้ยตามผู้มีประสบการณ์ไป
เมื่อกี้กู เอาแบบเมื่อกี้ดีกว่า
ไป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 
เร็วเร็วเร็วจะแตกแถวจะแตกแถว
มันวิ่งได้วิ่งได้มี
เฮ้ยรอด้วยดิ
stamina
เพื่อนเราด้วยรู้อ่ะ
ใช่ไงอีกคนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนกดจีนี้มีอะไรขึ้นมาบอกไม่มีแสดงว่าเราต้องหาของ หาของมันอาจจะออกมาก็ได้นะมันโกรธอะไรอย่างนี้
เออ
มาจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย ลาควินต้า
ไปยังไงเนี่ย
เอส เอสเทค
ไงอ่ะ
มันต้องเข้าไปในโรงเรียนนั่นแหละถูกกับเว้ยแล้วเราก็หาของ
เออนำดิพี่นำดิเดี๋ยวผมนำละ
เอาเลย แชมป์นี่แหละดีสุดแล้ว
เนี่ยมันไม่มีอะไรให้กดเลยเว้ยดูดิ
น่าจะทางนั้นแหละถูกแล้วมั้ง
เออน่าจะทางห้องนั้นแหละถูกแล้ว
เออ ไปไปไป
ผ่านไปแล้ว5 นาทียังไม่ไปไหนเลย
จกกลมอยู่ตรงนี้แหละไอ้ยี่ผีก็กลัว
วนไปวนมา
นึกว่ามือไอไม่อาจจะโผล่มาก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยห้องนี้เปล่า ประตูนี้ล็อก เกินไป
อ๋อไม่ได้
เอ๊ะ
บางทีฉันควรใช้ประตูหลัง
ไปไม่ได้ว่ะ
มันบอกให้ใช้ประตูหลังเว้ยเนี่ยห้องนี้ถูกแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อ
ใช่
นั่นน่ะสิเฮ้ย
นี่
ตรงนี้เราไม่ได้มานะ
มีห้องน้ำด้วยว่ะ
ห้องน้ำ
อ่ะห้องน้ำพ่อมึงมาตั้งตรงนี้
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
ที่เบา
ต้องหาขวาน
ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลย
เออไม่เห็นมีอะไรเลย ตัวถูวะเนี่ย
หรือว่าเราต้องเปิดกระเป๋าวะ
เอาแต่ไม่มีอะไรเลยเว้ย
เออไม่มีให้กดอะไรเลย
มันไม่มีกดเปิดอ่ะ
ใช่
หรือว่ามันต้องมีของอยู่ในห้องนั้นห้องนั้นไว้ที่แชมเปอร์ไปอะ
ไม่เฮ้ยอะไรเฮลเฮลเฮลอะไร
เออมันเป็นคราบเลือดเนี่ยมันก็มาโผล่โรงเรียนถูกป่ะ
อ่า
เออแล้วมันไปไหนต่อ
แล้วเราออกทางนี้ก็ไปทางโล่งอ่ะ
อ๋อทางไหนทางไหน
แล้วมันไม่มีอะไรเลยไปเลยตรงนู้นอ่ะ มันอยู่แถวอัฒจันทร์เปล่าวะกระโดดไม่ได้
โดดไม่ได้โดดไม่ได้
ทางเดิมอ่ะ
มันไปไม่ได้
ถ้าห้องนั้นเข้าได้มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ
เนี่ยมันเป็น ห้องนั้นเหรอ
เออเฮ้ยทางนู้นเรายังไม่ได้ดูด้วยนะหนวมีแสงไฟด้วยนะ
ไหน
ไป
เนี่ย
อ๋อ
เออ
อ่า
ไปได้
ว่ะ
เออเฮียโคตรเสียเวลาเลยสัตว์
เนี่ยชัดเลยมีเลือดเนี่ย
เย่เข้าไปเลย
อ๋อ
ว้าว
นี่กุญแจ
นั่นไงบอกแล้ว
พิธีกรรมเหรอ พิธีกรรมเหรอเนี่ยได้กุญแจแล้วไปไหนต่อ
ไม่มีอะไรเลย
ใครเป็นคนเปิดห้องเมื่อกี้เฮ้ยเนี่ยกุญแจนู่นหนัว
มันบอกว่า ฟาว the key อ่ะ
วางอยู่น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หรือเก็บคนเดียว
อ๋อผมเก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วได้ไปแล้วหนึ่ง
อ่ะ
โอเคได้กุญแจแล้วแล้วเอากุญแจไปที่ไหนวะ
โอเค
ต้องไปไข
อ๋อนี่ไง key เนี่ย
เออในห้องนั้นเปล่าไอห้องบาสอ่ะนี่มันโล่งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราดูห้องนี้ก่อนดิมันมีของอะไรเก็บเปล่าตรงกระดาษ
อ่า
มันมีกลิ่นในนี้เฮ้ยใครได้แปลทีดิกระดาษนี้เขียนว่าอะไร น่าจะเป็นคำใบ้
มีกลิ่นมีกลิ่น
อะไรอ่ะ Cherry blossom มันคือดอกอะไรวะ ดอกซากุระเหรอไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยไปไหนไม่ได้จบละไปไหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อยู่นี่แหละ ไหนไม่ได้มันติด
<laughs> เอา เอาเฮ้ยแชปตะแคงตะแคงตะแคงออกมาเว้ย
<laughs> แล้วมันกระโดดไม่ได้ด้วยนะ
ตะแคงหันนี่
ประเด็น
เออ
ตะแคง
อะเออว่ะ
เฮ้ยเช
เออตะแกรงออกเว้ยี่
เป็นไงบอกเขาเชื่อจานเรื่องนี้ไว้ใจ
ย น้องเอาไปเลยครับจานเชิญครับ
เอามาตามจานมา
เออ cherry blossom เหรอมันคือดอกอะไรไม่รู้เว้ย
จานเชิญนำครับจาน
cherry blossom อ่ะ
นี่เปล่า
นะครับ
เฮ้ย
มันรู้แต่ว่ามันคือดอกไม้อ่ะ
จานครับ
อ๋อเราต้องไปหาดอกไม้มั้ง
อืม นี่
นี่ไง
ตาเอ๋เชิญครับผู้โชคดีครับ
โอ้โหนี่ไง cherry blossom นั่นน่ะว่าใช่
ไหนอ่ะไม่เห็น
ใช่ป่ะใช่
โอ
ใช่นี่แหละ cherry blossom น้อง
้
เก็บดิ
ว้าว
มันใช้มือหยิบได้เลยเหรอ
ไม่รู้ให้มันให้เก็บหรืออะไรอ่ะ มันแค่บอกว่า cherry blossom เลยทุกอย่าง
เฮ้ยมีจดหมายอะไรด้วยอ่ะ
นี่ไงคำใบ้เว้ยคำใบ้เว้ยตรงต้นไม้อะ
Let's go
ต้นซากุระ
ต้นซากุระเติบโตตรงกลางไม่มีที่ไหน
ว้าว
มาแล้วแปลว่าดอกซากุระเหรอ cherry blossom
ผีญี่ปุ่นว่ะนี่ท้อว่ะ
ผีญี่ปุ่นคอยาว เปิดตรงนี้เปิดได้ด้วยจ้าเอ๋
โอ
ว้าวเป็นห้องยาว้ด้วยครับผ
<laughs>
ม
อะไรวะ เฮ้ย ใครทำเสียงอะไรวะ
ไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ยิน
เปิดได้สองทาง อ๋อโอเคมันต้องการกุญแจ การกุญแจ พี่ไปตรงภาพมันดิ
ฮะ
ภาพมันอะไอภาพตรงนั้นอะ
คำใบ้เหรอ
เออลองไปดิ
เฮ้ย ไปดิ
มาดิตามมา
เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลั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 งไอ้เหี้ยหลัง หลังไอ้เหี้ย
เลื่อนแล้วเว้ย ไปไงอ่ะ
จะไปรู้เฮ้ย
ไปขวากุญแจอื้อได้แล้วดอกสอง
ไอ้
ไปเร็ว
นี่กุญแจตรงนี้เว้ย เก็บกุญแจยัง
อีกฝั่งนึง โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้ ไปแล้วเดี๋ยวห้องแม่งล็อกเดี๋ยวเข้าไม่ได้
เป็นโมเดล โอเคเรามีทรงแล้วได้หนีไอ้เหี้ยนั่นน่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห
เวล
เย็นแม่
โอ้โห
มาครับ
ผี
มา
ผมเหมือนคริสเนตเอ้า
เฮ้ย อ๋อวาบวาบวาบ
ว้าว
โอ
เหี้ย
้
ไอ้เหี้ยทางยาวอย่างนี้ได้หนีเหมือน
ว่าวิ่ง ใครๆก็ว่าวิ่ง
วิกินอ่ะ
เตรียมเลยมึงเตรียมเลยมึงเตรียมชาร์จ stamina เลย
สเตมิน่าไว้เลย
<laughs> เฮ้ย
พี่ข้างหน้าเว้ย
หยุดหยุดก่อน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 
เฮ้ย ใจเอ๋
ใช่เปล่า
พี่มันเดินมาว่ะ
มันเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่มันเดินมาว่ะ
มันเดินนามันไม่ใช่แท่งนา
เฮ้ย
พี่ตัวมันสีแดงว่ะพี่
โยโร่แล้วเวลาวิ่งใส่แม่งเลย
ไปดิไปก่อนดิ
ตัวมันสีแดงว่ะ
ได้ไปดิน้องวิ่ง
อ๋อมันผีนี่เปล่าวะไอ้ดีเดฟโฟเดสอ่ะ
สวัสดี
พ่อมึงอะไอ้เหี้ยใครอยู่มึงไปแล้วไอ้สัส
ดูไปดู
วิ่งดิครับวิ่งวิ่ง
ไปดู ไปดู
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ อันนี้คือด่านสองอะ
จะร้องไห้แล้ว
<laughs>
แล้วครับก็ตัด EP ไหมตัด EP ไหม
เฮ้ยได้ยินอะไรป่ะเงียบก่อนดิ
นี่เสียงโหยหวนล่ะ
ใช่ไง
ผมก็ไว้
ว้าวที่นี่สวยจังเลย
นี่ถ้าไม่มีกอดขี่คอขี่ไปแล้ว
โคตรสวยอ่ะ เหี้ย
ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยว่ะ
โอ้โหวิ่ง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 
เฮ้ย
เรียบร้อย
เหี้ย
เรียกคอนเทนต์ละ
<laughs> ตกใจ เฮียตกใจ
เออเราคอนเทนต์แล้ว
โอเค
เฮ้ยเหี้ยมาเป็นหน้าผีเลย
กูว่าแล้วมันต้องแปะแบบนี้
สลับ
เรียบร้อยครับ1 EA ไป
สลับไป
ต่อรออะไรอ่ะ
เชิญ
ไปดิโอ้ยไม่ไหวแล้วเหลือทั่วมา
เชิญครับเชิญ ครับ
วูซิกแซกซิกแซก ซิกแซกซิกแซก
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
มันต้องมีอะไรอีกดิ
ซิกแซก
วิ่งมีคราบเลือด
โอ้โห
โอ้โห
หน้าเข้าซะเหลือเกิน
นี่ วัตถุประสงค์ค้นหากุญแจ
ปัญหากูอะไรอ่ะกุญแจที่ประตู
อุ้ยไอ้เชี่ยแมปนี้ ให้หนี
เฮ้ย
อะไรวะ
มันคุ้นๆว่ะ
ที่แมปพูด
หนีเหรอ
เฮ้ยโอ้ยได้ยินเสียงอะไรป่ะลองเงียบๆดิ ไอ้ร้องเพลงอ่ะ
รีตาเล็ดแล้วเว้ยตอนเนี้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่หลังนึกว่าหลงแล้ว
กูก็เดินตามอยู่นี่ไง
ไงอะ
ทางตัน อย่างนี้
โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หัวใจกูวายเลย
กูว่าตอนตัดมึงน่าจะหัวใจวายอีกรอบนึงแบบกูดูตรงแล้ว
วิ ไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ
ย่ยเองไม่ชอบไง
เฮ้ย พวกพี่น้องประชาชาวไทย ตามข้าพเจ้ามา
ครับเชิญครับ เชิญครับ
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน
ครับเชิญครับเชิญครับพี่น้อง
อุ้ย
เฮ้ยมีอะไรให้เก็บด้วยนะ
อะไรอ่ะ อ๋อนี่กุญแจได้แล้วได้แล้ว
กุญแจว่ะ
ดอกสามไปไหนต่อ
ไปจากที่นี่มั้ง
ออกเลยครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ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  ทางตันว่ะ
ทางเดินปะเนี่ย
ไม่รู้
ตัน
เยี่ยมแล้วตอนนี้เยี่ยมไม่ไหว
เฮ้ยทางตันอีกแล้วครับพี่น้อง
อ๋อเข่าผมกดเปล่า
เขาวงกตว่ะ
ไปไงพี่
ต้องจำไว้แหละเราต้องไปตามเสียงเปล่า
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
อันนี้มันไม่ใช่ทางที่เราเข้ามานี่
เฮ้ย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 
โอ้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  มึงเห็นว่ะ
เห็นดิ
ตรงนี้จะเดินตามแม่นางไว้หรือว่าไง
อ๋อเราต้องหาประตูไขแล้วเรารีบหนีไปจากที่นี่กันดีกว่ามั้ง
นะ
ถ้ามันเจอเราโดนแน่นอน
ไม่เว้ยคือ
เฮ้ย
พี่
เราหลงทางอะตอนเนี้ย มันคือเขาวงกตอะ
พี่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 
โอ้โห อุ้ยไปแล้วจ้าน้อง
เร็วเร็ว
วิ่ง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 
เร็วเร็วเร็ว
ๆเอามาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปทางไหนวะไปทางไหนวะ
วิ่งผีผีผีวิ่งวิ่งวิ่ง
ทางนั้นปะ
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งเร็ว
วิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ออกก่อนออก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 เอาแชมป์หาย
เรียบร้อย
แชมป์ แชมป์
มันหลุดเปล่าวะอาจจะหลุดก็ได้นะ
อยู่โหลแชมป์ นี่ไง
มาแบบเอาน้ำก่อน
เป็นไง เป็นไง ว้าว เฮีย มันไม่มีอะไรเลยเว้ยข้างในอ่ะ
เอ้ย
ไม่เราต้องหาห้องเบาและไขกุญแจแล้วไปอ่ะ
ต้องหาห้องเนาะปัญหามันคือเขาวงกตเว้ย
เออ ใช่ผมหาไม่เจอ
เนี่ยอันนี้คือทางเข้าอ่ะเราต้องจำว่าเราไปทางไหนอ่ะ
ใช่ไง
เราไปเอากุญแจทางซ้าย
เมื่อกี้กูเห็น ผีมันเดินมาทางขวาเว้ยถ้าจำไม่ผิด
มันประตูมันต้องอยู่แถวนั้นแหละ
เอ๊ะทำไง
เออไปทางไหนพี่ไปทางไหน
เฮ้ยเสียงมันมาซ้ายว่ะเลยคิดเอง มันใกล้มากเลยว่ะเพื่อน มันใกล้มากเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยไม่มีไม่มีไปทางขวาไปทางขวา
ไปดิ
มีเตรียมวิ่งนะ
วิ่งดิ
นี่เนี่ยมันเป็นหน้าไอเนี่ย
ไม่วิ่งกระโดดนะครับน้อง
มันเป็นหน้า
เฮ้ยทางนี้เรายังไม่มานี่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
อยู่แถวเนี้ยแหละ ขวางให้ขวาไปได้เว้ย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
เอ๊ะ ทางไหนพี่
เฮ้ยทางนี้ก็โล่งนะเฮ้ยเนี่ยต้องไปทางนี้แล้วแหละ
ว้าวน่าสนใจมากๆนะฮะ เรา วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอ
กูไม่รู้กูวิ่งตาม
โลเวโลเอ โลเว โลเวโล
เฮ้ยมันไม่ตามมามั้งมันต้องมีเสียงมึงตื้อตื้อตื้อมาไม่ใช่เหรอเสียงมันจะดังไหมเหรอถ้ามันตามมา
ทางไหน เชิญครับเชิญนำครับผมขอเป็นตากล้องฮะ
ไม่รู้
อันนี้
ไม่รู้
นะครับผมสมองไม่ค่อยดีฮะสนุกมากฮะ
เดี๋ยวนะ
นะครับคุณแบล็คครับคุณแบล็ค
อันนี้เรามาอย่าง
ก็ที่เรามาเอากุญแจไง
หลงแล้วเนี่ย หลงแล้วเนี่ย ทางนี้ไม่ใช่มั้ง
แชมป์กลับมาก่อน
ว้าว
เนี่ย
หลง
พี่เพลงมาพี่
เสียงมันเพลงมันมาข้างหลังว่ะไป
เฮ้ย
แล้วเราวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเร็ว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  พร้อมไปไปพร้อมไปพร้อมไปพร้อม
อุ้ย
ไปขวาแหละ
ตอนหนีอะดิตอนหนีอ่ะไอ้เหี้ย แม่งจะแบบหลงเว้ย
เอ๋ เอ๋
ไม่ขวาขวาขวามือชัวร์
เอ้ผมตามผมตามผมตาม
เอ๊ะ
ตามตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวนะ ฟังเสียงอ่ะ
มันอยู่ข้างหน้าขวามือนั่นแหละ
เอ๋ตัวเอง เอ๊ะเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากว้ายไปแล้ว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 
เนี่ย ที่รู้ที่ออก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  เรียบร้อยหายไปหนึ่ง
คือว่าแล้วเสียงมันใกล้มาก
ยังไงครับ
ไปฮะลอยที่จุดเกิด
ออกมาเลยมาล่อผี
ไปดิเฮ้ยไปเร็วไปจังหวะนี้แชมป์รออยู่ไอ้ผู้เสียสละ
ผมเจอแล้วผมเจอประตูแล้ว
เอ้า
เอาชิบหายแล้ว
ไปละ
ทางไหนวะ
<laughs> วิ่งมาเลยรีบวิ่งวิ่งล่อมาเลยไม่ไกลไม่ไกลวิ่งมาทางขวา
ไหนวะ
ขวามือเว้ยขวามือไปขวา
จะมีรูปภาพอยู่เว้ยรูปภาพผู้ชาย
เดี๋ยวนะ
ขวา
ป่าแล้วขวาอีกป่ะ
นี่ไงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยผมล่อผีอยู่ผมล่อผีอยู่
นี่ไงรูปภาพ
ล่อผีอยู่
สายมือเว้ยสายมือรูปภาพ
ล่ออยู่ผมล่อผีอยู่
ทางนี้ต่อเลยทางนี้ ทางนี้
ผีอยู่ทางพี่นะ
ว้าว
ไหนวะ
ยืนรออยู่หน้าประตู วิ่งมั่วๆเลย
หลงแล้วเนี่ย
เออหลงไงเนี่ย
จัด stamina ไว้ผมยืนอยู่หน้ารออยู่หน้าประตู
ว้าวว้าวไป
เออวิ่งแล้วมันจะมีภาพเว้ยแล้วก็มีแสงไฟเว้ย
เร็ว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 
ไม่รู้ไปทางไหนไม่รู้
หาแสงไฟหาแสงไฟ
แจกไฟไม่รู้วิ่งเดี๋ยวตอนนี้ ดีเร็วดีเร็ว
ไม่ไปแล้ว เรียบร้อยบัตรนับ
ตายเรียบร้อย
โอ้ลาก่อนกูทางตันด้วย
เอ้า ทุกคนไหนอะ
อ๋อนี่ไงเกิดนี้เอ้ามึงตายเหมือนกูเลย
เออก็ใช่ไงตายด้วยกันเลยอ๋อกุญแจหายต้องหาไม่
เออชิบหายแล้วแล้วเก็บมาจากไหนอ่ะไอ้ดอกสามอ่ะ
อืม
เอ้า
เอ้า
อ๋อมันผ่านคนเดียวเหรอ cutscene ใช่ไหม เยี่ย
อ๋อคนใดคนหนึ่งผ่านก็ได้เออ
เออผมผ่านไง
อ๋อ
เฮ้ยเรียบร้อยวิ่งไปวิ่งมากลางตันนี่
เออครับเชิญครับ ทหารกล้าครับกูนำมาแล้ว เชิญเชิญ
ขนาดมันก็ไม่เอื้อมหน่วยแล้วว่ะ
อืม
Let's go baby
let's go man let's go Let's go baby
โอ้มีใครนั่งอยู่
ว้าว
ว่าเกม
คุณเห็นสิ่งนั้นไหม
ว้าวดูนั่นสิ เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือนะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วจะไปยังไงอ่ะ อ้อมไหมอ้อมขวา
เอ๊ะ
เฮ้ยพื้นที่โล่งได้อยู่
ไป เอ๊ะโต
วาย ไปแล้วไม่รู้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  โอ
เย้
เอ้ อ
ไปไหนต่อวะ
เฮ้ยนี่ไงลุง ครับลุงครับ
เฮ้ย
คุยเหรอ
ในเมื่อมี NPC ทุกอย่างก็ไม่น่ากลัว
ไม่เคยเห็น
ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยเออก็ใช่ดิครับผมเพิ่งมา
อืม ได้แล้ว พวกเราเป็นนักผจญภัย
อะไรอ่ะ โปรดระวังรอบๆที่นี่พี่ชายของฉันเมื่อเร็วๆนี้เข้าสู่เมืองและยังไม่ได้กลับมา
อืม
โอ้
น่าสนใจมากๆ
สรุปมันมีกี่ chapter เนี่ย
เรียบร้อยเมื่อกี้กูไม่ได้กดอัด ออกไหมเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้กูไม่ได้กดอัดลืมกด
กูกดอ่านก่อนรัวๆเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยตามหาคนน่ะ
เราก็มาต่อกับหมู่บ้าน
เห็น
ว้าวดูศาลเจ้า
เห็นอะไรข้างหน้ามันอ่ะ
วัตถุประสงค์ ค้นหาประตู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้
รูปปั้น
ปั้น
ก็ไม่ใช่วะ
รูปปั้นว่ะ
ก็ไม่ใช่รูปปั้น อาจจะเป็นผีทุกตัวเลยก็เป็นได้
อี jump scare เหรอ
ตายอะไรอ่ะ
ว้าว
โอ้มันน่าเดินซะเหลือเกินเนาะ
พี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
รับตาวิ่งรับตาวิ่งรับตาวิ่ง
มันจะเล่นแบบลูกไม้ไหนอีกอะ
ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย
เอ โต เอโต
โอ้
โอ้
ลาก่อนเว้ยกูหยุด
รูปปั้นมันขยับได้
กูบอกแล้ว กูอยู่ทางเกิดเว้ย
ว้าว
มีอะไรจ้าเออะไรบอกว่าวะนี่ไงจ้าเฮ้ย
ไงฮะ รู้สึกยังไง
เดี๋ยวมึงแตกอ่ะ
ตกใจตกใจมีเสียงซาวมาพอกันไหมพอกันไหม
ไหวไหมครับไม่ไหวก็เลิกนะครับ
เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะเฮ้ยหลอนชิบหายเลย
เฮียไม่ไหวแล้วว่ะ ไหวแล้วว่ะ
ไปพอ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 เลิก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 